ลาซาลเป็นอีกหนึ่งทำเลศักยภาพที่หลาย ๆ คนอยากมาอยู่อาศัย เพราะสามารถสัญจรได้สะดวก ไม่ว่าจะเป็นรถไฟฟ้า BTS แบริ่ง หรือทางด่วนบุรพาวิถี อีกทั้งยังมีร้านอาหาร คาเฟ่ community mall และห้างชั้นนำรองรับอีกมากมาย ลาซาลจึงช่วยตอบโจทย์ใครหลาย ๆ คนที่ยังรักไลฟ์สไตล์แบบคนเมือง แต่ยังรักความสงบความเป็นส่วนตัวนั่นเองครับ สวัสดีครับ ผมจูเนียร์จาก Kaidee Property วันนี้ผมจะพาทุกคนมาชมโครงการโครงการหนึ่งที่ตั้งอยู่บนซอยลาซาลนั่นก็คือโครงการ DOLCE LASALLE นั่นเองครับ
ตัวโครงการ DOLCE LASALLE นะคะ เป็นคอนโด low rise ค่ะ มีความสูง 8 ชั้น มีจำนวนยูนิตแค่เพียง 178 ยูนิตเท่านั้นค่ะ โดยคอนเซปต์ของเรานะคะก็คือ Your Perfect Hideaway ค่ะ สุนทรีย์แห่งการใช้ชีวิตค่ะ เราอยากให้ลูกบ้านทุกคนนะคะ รู้สึกผ่อนคลายเวลาเราได้อยู่บ้านค่ะ ล็อบบี้ของเราเป็นแบบ double volume ยกเพดานสูง 2 เท่า มาพร้อมกับหน้าต่างบานใหญ่ เปิดรับแสง ช่วยให้รู้สึกถึงความโปร่ง โล่ง สบาย ห้องนี้ก็จะปูพื้นและเสาหินอ่อนนำเข้าจากประเทศอิตาลีค่ะ ส่วนเฟอร์นิเจอร์เนี่ย ทางเราก็สั่งทำเป็นพิเศษในสไตล์ของ Modern French และใช้ผ้าทวิตของแบรนด์ชั้นนำจากประเทศฝรั่งเศส มาปักและตกแต่งเบาะนั่ง ทั้งบนเก้าอี้และโซฟาทำให้ห้องนี้ดูหรูหรา และมีระดับมากขึ้นไปอีก ลูกบ้านก็สามารถมานั่งพักผ่อนชิลๆในล็อบบี้ที่สวยที่สุดในย่านลาซานนี้ค่ะ
และตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่ฟิตเนสของโครงการ DOLCE LASALLE โอ้โห กว้างใหญ่มากๆเลยนะครับ
ใช่ค่ะ ฟิตเนสของ DOLCE LASALLE เนี่ยค่ะ คือเราให้อุปกรณ์เครื่องเล่นครบครันเลยค่ะ โดยจะแบ่งเป็น 2 โซนนะคะ จะมีโซน cardio ค่ะ แล้วก็ส่วนของ weight training ค่ะ เราจะมีอุปกรณ์ให้สำหรับมาออกกำลังกายได้ครบครันเลยค่ะ บริเวณตรงนี้จะเป็นสระว่ายน้ำของโครงการค่ะ เป็นระบบน้ำเกลือ ความยาวถึง 20 เมตรนะคะ แล้วก็จะแบ่งโซนเป็นโซนเด็กอยู่บริเวณตรงนู้นด้วยค่ะ แบ่งโซนกันอย่างชัดเจนเลยค่ะ บริเวณห้องตรงนี้จะเป็นห้อง game room นะคะ เวลาเราทำงานสามารถมานั่งทำงานตรงนี้ก็ได้ค่ะ หรือว่าเวลาเรามี meeting กับเพื่อนค่ะ เราสามารถจองแล้วก็มานั่งประชุมกันตรงนี้ได้เลย
สามารถนำแล็ปท็อปลงมานั่งทำงานบริเวณนี้ได้เลยไหมครับ
ได้เลยค่ะ
และนี่นะครับก็คือทั้งหมดของส่วนกลางในคอนโด DOLCE LASALLE ก็ถือว่าให้มาอย่างครบและตอบโจทย์การใช้ชีวิตจริงๆนะครับ เพราะว่าส่วนกลางทั้งหมดเนี่ยอยู่ในบริเวณเดียวกันหมดเลยครับ ไม่อยากจะคิดเลยนะครับว่าส่วนกลางเนี่ยยังสวยขนาดนี้ ห้องจริงจะสวยขนาดไหน งั้นเราไปดูกันเลยไหมครับ
ค่ะ ไปเลยค่ะเดี๋ยวตาลพาไปชมค่ะ
เชิญเลยครับ
ค่ะสำหรับโครงการ DOLCE LASALLE นะคะ ก็คือมีห้องทั้งหมด 3 รูปแบบค่ะ จะมีสตูดิโอ one bed แล้วก็ two bed ค่ะ ส่วนห้องที่เรายืนอยู่ตรงนี้ก็คือจะเป็นห้องสตูดิโอค่ะ จะมีขนาด 25 ถึง 26 ตารางเมตรค่ะ ตรงนี้ที่เรายืนกันอยู่นะคะ จะเป็นส่วนของครัวค่ะ ก็จะประกอบไปด้วยตัวซิงค์ค่ะ เตาไฟฟ้า แล้วก็ที่ดูดควันค่ะ
เกิดว่าอยากจะทำอาหารนี่ก็สามารถทำได้สบายๆเลยนะครับ
ใช่เลยค่ะ
แล้วก็พื้นที่ตรงนี้นะครับวางตู้เย็นแบบขนาดใหญ่ได้เลย
หรือถ้าเราไม่มีตู้เย็น built-in เพิ่มก็ได้เป็นชั้นวางของสำหรับทำอาหารก็ได้ค่ะ
ครับผม
บริเวณห้องน้ำค่ะ เราจะแยกโซนเปียกและโซนแห้งไว้ให้เรียบร้อยเลยนะคะ แล้วก็จะมีฉากกั้นห้องน้ำให้ด้วยค่ะ บริเวณโซนห้องนอนค่ะ เราสามารถวางเตียงขนาด king size ได้เลยนะคะ
พื้นที่ระหว่างตรงบริเวณโซนนี้กับโซนทีวีเนี่ยมีระยะห่างที่ค่อนข้างกว้างนะครับ ข้างเตียงเนี่ยก็ยังมีพื้นที่สำหรับวางโซฟาได้อีกด้วย จะนั่งดูหนังหรือว่าจะนอนดูหนังเนี่ยก็สามารถทำได้สบายๆเลย
ใช่ค่ะ แล้วก็บริเวณตรงนี้ค่ะจะเป็นตู้เสื้อผ้าค่ะ
ครับผม
ทางโครงการมีแถมให้แบบนี้เลยนะคะ ใช่ค่ะแล้วก็มาต่อบริเวณตรงนี้ค่ะ
ผม
เราสามารถทำเป็นเอาวางเป็นโต๊ะทำงาน หรือว่าถ้าสำหรับคุณผู้หญิงอะค่ะ เราสามารถทำเป็นโต๊ะเครื่องแป้งในโซนตรงนี้ก็ได้ค่ะ
ห้องแรกยังสวยและน่าอยู่ขนาดนี้ ห้องต่อไปเนี่ยจะสวยและน่าอยู่ขนาดไหนไปดูกันได้เลยครับ
เชิญเลยค่ะ
และตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่กันที่ห้องที่2นะครับ
ค่ะ ห้องที่เราอยู่นี้ก็จะเป็นห้อง one bed นะคะ จะมีขนาดตั้งแต่ 30-35 ตารางเมตรค่ะ แล้วก็ในโซนที่เราเห็นบริเวณตรงนี้นะคะ จะเป็นเคาน์เตอร์ครัวค่ะ ที่ขนาดใหญ่ขึ้น เราสามารถทำพื้นที่ตรงนี้วางเครื่องซักผ้าด้วยก็ได้ค่ะ แล้วก็ฟังก์ชันการใช้งานเพิ่มขึ้นด้วยค่ะ อย่างบริเวณตรงนี้ก็จะเพิ่มชั้นเก็บของขึ้นมามากขึ้นนะคะ
อย่างถ้าเกิดผมเป็นคนชอบทำอาหารเนี่ยครับสามารถวางซอสหรือสัมภาระต่างๆในการทำอาหารได้บริเวณนี้ได้อย่างจุใจเลย
ใช่ ใช่ค่ะ พื้นที่บริเวณโซนตรงนี้นะคะ เราสามารถจะ built-in เป็นชั้นวางของหรือชั้นวางหนังสือกันเลยก็ได้ค่ะ เนื่องจากห้องมีขนาดที่กว้างมากขึ้นค่ะ แล้วก็โต๊ะรับทานอาหารค่ะ คือเราสามารถวางโต๊ะอาหารนะคะ ได้ขนาดที่นั่ง4ตัวได้เลย
พอมานั่งตรงนี้นะครับรู้สึกว่าสบายมากๆจริงผมว่าจะวางทีวีใหญ่กว่านี้ก็ยังสามารถวางได้เลยนะครับเพราะว่าสเปซตรงนี้ค่อนข้างกว้างมากเลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ระหว่างห้อง living กับตัวห้องนอนค่ะ เราแบ่งสัดส่วนอย่างชัดเจนนะคะแล้วก็ตัวเตียงเนี่ยค่ะ
ครับผม
เราสามารถวางถึงขนาด king size ได้เลย แต่ว่าตัวห้องตัวอย่างเขาจะวางเป็นขนาด queen size ไว้ให้นะคะ ตู้เสื้อผ้าค่ะที่เราจะมีให้นะคะ แต่ที่จริงมีพื้นที่เหลือ space เหลือ เราสามารถทำเป็นอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนห้องตัวอย่างที่ทำเป็นตู้เสื้อผ้าเพิ่มมาได้เลยนะคะ
ข้อดีหนึ่งข้อเลยนะครับห้องน้ำเนี่ยอยู่ภายในห้องนอนนะครับคุณเวลาจะเข้าห้องน้ำเนี่ยก็ไม่ต้องออกไปด้านนอกนะครับสามารถลุกขึ้นมาเผื่อสมมติว่าอยากจะเข้าห้องน้ำตอนคืนเนี่ยลุกจากเตียงมานะครับก็สามารถที่เดินเข้าห้องน้ำได้แบบง่ายดายเลยครับ
สามารถเข้าห้องน้ำใช่ ใช่ค่ะ
พอดูเสร็จแล้วนะครับผมนี่อยากจะซื้อสักหนึ่งห้องเลยครับ
จัดไปเลยค่ะ
และสำหรับใครนะครับที่ดูคลิปนี้อยู่และสนใจอยากจะเข้ามาเยี่ยมชมโครงการเนี่ยก็สามารถเข้ามาได้ทุกวันเลยนะครับโดยที่โครงการ DOLCE LASALLE เนี่ยจะเปิดทำการตั้งแต่เวลา 9:30 นถึง 6 โมงเย็นหรือว่าสามารถที่โทรติดต่อได้ที่เบอร์ 02-119-5050 ครับและถ้าใครนะครับที่ไม่อยากจะพลาดข่าวสารดีๆเกี่ยวกับข่าวอสังหาริมทรัพย์ก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามช่อง Kaidee Property ด้วยสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนขอขอบคุณและสวัสดีครับ